เบื่อเมนูจากแผ่นแป้งตอร์ติญ่ากันหรือยังนี้นะคะ
วัน
มาในรูปแบบอารมณ์คล้ายๆประมาณไข่เจียวทูน่าเลยค่ะทำจากหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ
ค่ะ
บอกเลยว่าสูตรนี้อร่อยอื่นเลยนะคะ
ก่อน
เราจะนำกระดาษรองอบค่ะมารองเอาไว้ก่อนนะคะแล้วก็นำแผ่นแป้งตอร์ติญ่าค่ะ
แล้ว
มากดทับลงไปอีกรอบนึง ขนาดพิมพ์ที่เราใช้ในวันนี้จะเป็นขนาด 1 ปอนด์นะคะ เมื่อได้ลักษณะแบบนี้แล้วเราก็ตอกไข่ใส่ลงไปค่ะ วันนี้จะใช้ไข่ไก่ทั้งหมด 3 ฟองนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากได้ความ creamy ด้วยนะคะ แนะนำว่าให้ใส่นมสดแล้วก็วิปปิ้งครีมด้วยค่ะ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่แบบเราก็ได้ค่ะ
ค่ะ
จากนั้นนะคะ
ค่ะ
ในส่วนของผักเราจะใส่เป็นหอมใหญ่แล้วก็มะเขือเทศค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ปรุงรสด้วยเกลือค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ใส่ใบพาสลีย์เพิ่มความหอมนะคะก็โปรตีนอีกอย่างหนึ่งนะคะ
และ
ถ้าเกิดว่าใส่ลงไปแล้วเนี่ยจะเพิ่มความนัวได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ก็คือทูน่านั่นเองนี้นะคะ
วันนี้
เราก็จะใช้เป็นทูน่าในน้ำแร่ค่ะ ใช้เฉพาะเนื้อนะคะ ไม่ได้ใส่น้ำลงไปก็โรยด้วยมอสซาเรลล่าชีสค่ะ
แล้ว
จากนั้นนำเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันได้เลยค่ะ ก่อนจะนำไปอบนะคะ เราจะคลุมด้วยกระดาษฟอยล์ก่อนค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวหน้ามันจะไหม้เกินนะคะ ไข่ไม่สุกหน้าไหม้ซะก่อนอะไรประมาณนี้อุณหภูมิ
เนี้ย
180 องศาประมาณ 20 นาทีค่ะ เวลาค่ะขึ้นอยู่กับจำนวนไข่แล้วก็ความลึกของภาชนะด้วยนะคะแนะนำว่าให้ใช้ไม้จิ้มฟันจิ้มเช็คระดับความสุกก่อนนะคะ
แนะ
เมื่อได้ความสุกที่ต้องการแล้วก็เอากระดาษฟอยล์ออกนะคะ แล้วก็อบต่ออีกประมาณ 5-10 นาทีค่ะเสร็จแล้วก็พร้อมทานได้เลยนะคะ
ค่ะ
อารมณ์คล้ายๆประมาณไข่เจียวกึ่งๆไข่ตุ๋นค่ะ ถ้าใส่นมลงไปด้วยเนี่ยจะนัวมากบอกเลยค่ะ
ค่ะ